สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงเนื้อคู่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ชาวราศีมิถุนนะคะ ราศีหรือลัคนามิถุนสามารถชมคลิปนี้ได้เลยนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ หมอแจนสับไพ่ไว้แล้วนะคะ แล้วเราจะเปิดไพ่กันเลยนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ชาวราศีมิถุนนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือกดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ ใครที่นะคะ จะดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นราศีมิถุน ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ตัวตนของคุณ ปี สองพันยี่สิบสาม ในเรื่องรูปแบบของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนคุณ ฟังเสียงหัวใจตัวคุณเองแล้วนะคะ ชาวมิถุนว่านะคะ คุณเนี่ยนะ มันเหมือน มันเหมือนว่าถ้าใครโสดมานานมากเนี่ย คุณเหมือนคุณมีความพร้อมนะ ตัวคุณอะมันเหมือนคุณมี passion ทั้งปีอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากด้วยนะคะ เพราะว่าทำไมคะ เอ่อ ฟังเสียงของคุณหรือคุณอยู่เงียบๆ หรือคุณอยู่กับตนเองมานานมากพอ ชาวมิถุนบางคนมันมี energy พลังงานของ คุณประสบความสำเร็จและมันเหมือนคุณพร้อมที่จะนะ action หรือคุณพร้อมที่จะมีความรักรอ พร้อมรับความรักจากใครบางคน หรือคุณกำลังจะมอบความรักให้ใครบางคนนะคะ คุณมิถุนนะ มันเหมือนเสียงในความเงียบของหัวใจคุณนะคะ ที่คุณเหมือน กำลังคิดวิเคราะห์หรือมองใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ คุณก็เลยตัดสินใจเหมือนว่านะ อยากจะทำนะ อยากจะทำปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่เนี่ยนะ ให้มันดีนะ มันเหมือนคุณมี passion มี มี passion ทั้งปีแหละนะคะ มันเหมือนมีใครเข้ามาปิ๊งคุณ หรือคุณไปปิ๊งใครนะคะ มันเป็นความรักที่น่าจะได้รับการเติมเต็มที่ดีอะนะคะ แต่นะคะ มันก็อาจจะเป็นมีบางช่วงที่น่าจะแบบเขาเรียกอะไรอะ น่าจะเป็นสถานการณ์ที่แบบคุณก็ต้องโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักด้วยอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือในส่วนตัวตนของคุณ คุณมีพลังนั่นแหละนะคะ มีพลังอำนาจที่จะนะคะ ให้ความรักครั้งนี้นะ มันเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ คือคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณอะทุ่มเทกับเนี่ยเนี่ยกับคนคนนี้ที่คุณกำลังจะได้เจอ หรือคุณกำลังจะสารภาพรักกับเขา หรือคุณกำลังจะได้รับความรักกับคุณคนนี้นะคะ มันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่คุณเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ก่อนสิ้นปีแล้ว พอมาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เชื่อว่าใครบางคนอาจจะไม่ได้โสดแล้วนะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ก็ลองเปิดโอกาสและเปิดใจนะคะ ฟังเสียงนะ จิตใต้สำนึกหรือฟังเสียงจากตัวคุณเองดีๆว่า โอเค คนคนนี้ใช่ไหม อะไรแบบนี้ถ้าเขาเข้ามานะนะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานของคุณนะ มิถุน อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่านะ จะมีใครเข้ามาไหม energy เขาเป็นประมาณไหนนะ Devil นะคะ มันเหมือนมีการช่วยเหลือนะคะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เป็นพลังงานของ ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ มันเป็น energy ของเขาเรียกว่าคุณสองคนเจอกันเนี่ยนะ มันเป็นเอ่อ Devil เนี่ย มันเป็นความคลั่งไคล้ความหลงไหล มันมี passion ต่อกันสูงมากๆ คนคนนี้แสดงว่าคุณต้องมี passion ต่อเขาสูงมากเลยนะ Devil เนี่ยนะคะ ความรัก ความเสน่หา ความพิศวาส ความหลงไหล มันมีทุกอารมณ์เลยนะคะ มันมีทุกอารมณ์เลยในอารมณ์ของ feeling ที่เป็นแบบความอยากครอบครอง ความอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะ เอ่อ มีความหึง ความหวง อะไรแบบนี้นะคะ มีทุก moment นะ แบบมันสุดนะ คนคนนี้นะ หรือคุณคนที่คุณกำลังจะเจอนะคะ อาจจะมีพลังงานที่ คุณอาจจะไม่เคยเจอคนแบบนี้ก็ได้นะคะ มีหลายอารมณ์เลยนะ จะบอกว่าหนักหน่วงเหนื่อยไม่สามารถไปจากกันได้ หรือเป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบแบบ คุณไม่สามารถมีแรงต้านทานคนคนนี้อะนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกคุณมี passion เลยไหมคะตัวคุณ พอไพ่ใบที่สองใครจะเข้ามา ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่คุณชมเป็นมิถุนเนี่ยนะ คุณมี passion กับคนคนนี้สูงมากเลย นะ ปี สองพันยี่สิบสาม มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่านะ จะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าแบบ นะ เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าใครบางคนที่แบบเจอเนี่ย มันมี energy ที่แบบว่าเราแบบนะ มีความสัมพันธ์นะ คือแบบ คือน่าจะเป็นเพราะตัวคุณมีเสน่ห์ด้วยแหละนะคะ คนคนนี้มันทำให้ energy แบบ ถ้าเราอยากจะเลิกหรือเราอยากจะตัดใจหรือเราคิดว่ามันเป็นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะเจอเนี่ย มัน มันคงทำได้ยาก เพราะมันเป็นพลังงาน Devil อะนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ แต่หมอก็ไม่อยากจะพูดให้คุณกลัวเยอะเกินไป มันเหมือนแบบ หลงไหลคลั่งไคล้กันนะคะ ถึงอยู่ห่างกันก็อยากจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงอยากจะตัดใจ ถึงไม่อยากไปต่อก็ต้องไปต่อ ก็มันมี passion อะไรแบบนี้นะคะ ต้องสุขและทุกข์เค้าๆกันไปแหละนะคะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าใครที่ยังไม่ได้มีคนเข้ามาเนี่ย คนคนนี้ก็จะมาหลงไหลคลั่งไคล้คุณ หรือคุณก็จะไปหลงไหลคลั่งไคล้กัน มันเป็นการที่ผูกติดเชื่อมโยงกันไว้อะค่ะ Devil เห็นไหมคะ ผู้หญิงและผู้ชายเห็นไหมคะ การที่นะ หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ย คนที่เข้ามาคนนี้นะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่หน่วงหรือเหนื่อยหรือนะคะ แบบว่าอยากได้ครอบครอง คือมันเหมือนเป็นความอยากที่เราบางครั้งมันอาจจะยังไม่สามารถทำอะไรเป็นไปตามใจก็ได้เช่นกัน เพราะอิทธิพลของ Five of Wands นะคะ การดูแลพูดคุยซึ่งกันและกันหรือความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันดูเหมือน สถานการณ์รอบข้างหรือผู้คนหรือปัจจัยภายนอกเนี่ยนะคะ อาจจะมีอิทธิพลในความสัมพันธ์ที่เกิดให้เป็นพลังงาน Devil สำหรับคนที่เข้ามาก็ได้ เช่น งานของคุณงานของเขาอยู่ห่างไกลกันพ่อแม่ญาติพี่น้องหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาเนี่ยนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้บอกว่าโอ้ให้ท้อหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันมีแรงดึงดูดอะบางทีคุณคิดถึงหลักเหตุผลนะว่า เออดูมันน่าจะเหนื่อยเนาะอะไรแบบนี้อยู่ไกลกันหรืออะไรใครก็ไม่เห็นด้วย หรืออะไรก็แล้วแต่ในในความสัมพันธ์ที่คุณจะเจอทั้งปีนะคะมิถุนนะแต่คุณก็ไม่สามารถแบบ มันเหมือนแบบใจมันเรียกร้องมันมี passion มันแบบ ตัดออกไม่ได้อะไรแบบนี้อยากจะรักเขาอะไรประมาณนี้คุณมิถุนนะมันเป็นแบบนี้เนี่ยแบบอยากจะจับมือเขาแบบไม่เคยเจอใครแบบนี้แบบคลั่งไคล้หลงไหลลุ่มหลงกันอะไรซึ่งกันและกันมีความหึงหวงมีความแบบใหญ่สถานการณ์เลยนะคะน่าจะเป็นทั้งปีนะคะ นะคนที่เข้ามานะเขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะอืมคนที่คุณเจอเนี่ยนะมีเสน่ห์มากเลยนะพลังงาน Devil เนี่ยนะคะ มันเหมือนมีอำนาจสะกดคุณ มันเป็นเหมือนแบบคุณนะไม่เคยรู้สึกกับใครเท่าคนนี้อะอืมจริงๆ จริงๆนะคะหมอบอกเลยเนี่ย มันเป็น energy ที่แบบว่า คือแบบถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ฉันก็จะสู้อ่ะเพราะไพ่ใบแรกคุณเป็น King of Wands นะแบบเรามี passion ถ้าปกติถ้าเป็น energy ของสิ่งที่ผ่านมาที่คุณเคยเจอแล้วหรือพลังงานที่คุณเคยเลิกไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นประมาณนี้คุณไม่เอาแล้วแต่คนคนนี้มีอิทธิพลสูงกว่าคุณมากทำให้คุณแบบน่าจะสามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คบเขาเพื่อให้ได้รักเขาอะไรประมาณนี้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะน่าจะเป็น energy ประมาณนี้ นะ แสดงว่านะเออเป็น energy ที่น่าจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคแหละเพราะ Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยผู้คนภายนอกหรืออะไรเงี้ยมีอิทธิพลนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะก็ให้คุณใจเย็นแล้วกันนะถ้าเพราะว่าพลังงานมันจะเป็นประมาณนี้แต่อย่าลืมว่ามันเป็นภาพรวมนะจ๊ะทุกคนนะทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าเออเขาเป็นแบบไหน คนคนนี้เขาเป็นแบบไหน คนคนนี้นะเขาเป็นคนที่ดูเหมือนว่านะคะเป็นคนที่ดูดีและโดดเด่นนะคะมีอารมณ์ความเซนซิทีฟด้วยนะคะไม่พูดไม่บอกซึ่งความรู้สึกมองมองดูดูกันอยู่สถานการณ์นะคะแล้วก็มีพลังอำนาจมี power ในตัวเอง ถ้าคุณผู้ชายนะคะคุณเจอผู้หญิงคนนี้มันเหมือนคุณไม่เคยยอมใครคุณก็ยอมคุณผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะเพราะเหมือนคนคนนี้นะเขามี power มีอำนาจในตัวเองดูสายตาหรือดูแววตาเขาเหมือนเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังแล้วก็อารมณ์อ่อนไหว อ่อนโยนบางครั้งเขาก็จะมีอารมณ์แบบดุอ่อนไหวอ่อนโยนแล้วก็มีพลังงานที่แบบแข็งคือแข็งแกร่งเข้มแข็งแล้วก็อ่อนหวานอ่อนโยนสวีทอยู่ในตัวคนคนเดียวกันมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนเอ่อ The Moon อะ The Moon แบบมันเป็น energy ที่แบบ คุณหลงอะแบบหลงไหลแบบไม่เคยเจอคนแบบเนี้ยและเขาอะเป็นคนที่สามารถแบบเหมือนปราบคุณอยู่หมัดนะเออนะเหมือนคุณแพ้ทางเขาเอาชนะใจคุณได้เขาทำงานเก่งเขาประสบความสำเร็จคือน่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่รู้สึกว่าน่าจะ perfect สำหรับคุณแหละเพราะว่ามันเป็น energy หกไม้เท้าอะนะ หกไม้เท้าแบบเขาทำอะไรเขาประสบความสำเร็จหมดเลยคนนี้นะแล้วคุณรู้สึกเหมือนปลื้มหรือชื่นชมเขาเนี่ยหมอเชื่อเช่นนั้นนะมิถุนคุณเจอคนสไตล์เนี้ยแบบเขาเก่งนะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายของคุณนะคะคือเขาเป็นคนมีหลายบุคลิกคุณนะแบบ มันเหมือนแบบเฮ้ยบุคลิกนี้เขาก็มีมีความเป็นผู้นำมีความเก่งถ้าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนที่เก่งอีกนะคะสมมติคุณผู้ชายคุณก็ไปเจอคุณผู้หญิงที่เก่งรูปร่างหน้าตาดีมั่นใจในตัวเองน่าจะเป็นแบบ มีพลังบารมีมีอำนาจในตัวเองด้วยนะคะเป็นคนเก่งทีเดียวแหละที่คุณเจอคนคนนี้นะคะทำอะไรประสบความสำเร็จทีเดียวแหละนะบางครั้งคุณก็คิดว่าเอ๊ะหรือเขาก็ชอบเหมือนกันหรือบางครั้งเขาก็ทำตัวเหมือนเออเรียกว่าอะไรเหมือนดูลึกลับดูเหมือนแบบเขาไม่ได้ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้คุณยิ่งแบบเหมือนเดวิลอะแบบ คิดคิดคิดแต่ถึงเขาในหัวว่าเขาจะมาเออเป็นเป็นเป็นลักษณะไหนอะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนแบบเขาเล่นกลในความรู้สึกคุณอะคล้ายๆแบบเนี้ยแต่จริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งนะคะบางทีเขาทำงานเขาจะมุ่งมั่นบางทีเขามีความอ่อนโยนอ่อนหวานหรือดูมีความเป็นเด็กหรืออะไรแบบนี้เหมือนเขาจะแบ่งภาคหรืออะไรแบบนี้ทำให้ชีวิตเขามีความสุขหรือความสำเร็จหรืออะไรแบบนี้ทีนี้คุณไม่เคยเจอ energy แบบนี้คุณจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนแบบเฮ้ยมีคนแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำให้คุณทำไมคะเหมือนเขาเอาชนะใจคุณอะไรเงี้ยทั้งเก่งทั้งอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรแบบนี้ครบอะไรประมาณนี้นะแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถเอาชนะใจคุณเอาชนะใจคุณได้อะแบบ มันใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า มีโอกาสจะเจอที่ไหน เกี่ยวข้องกับงานนะคะการสัมมนางานนะคะสถานที่กว้างๆสถานที่ราชการมัสยิดสุเหร่าอะไรก็ได้นะ transform คือนะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับ การเยียวยาการ healing อะไรก็ได้นะคะได้ทั้งหมดนะ จะเจอแบบไหนเจอผ่านงานเนาะเจอผ่านงานสถานที่มีผู้คนเยอะๆเจอผ่านงานคนคนนี้ก็คือดูดีแล้วก็โดดเด่น นะดูดีแล้วก็โดดเด่นในท่ามกลาง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรในท่ามกลางสายตาของคุณนะที่คุณเห็นเขานะคะ จริงๆเชื่อมโยงกับงานเชื่อมโยงกับสถานที่แล้วก็ transform คือการเปลี่ยนแปลงกับการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างการเคลื่อนย้ายการโยกย้ายหรือการเดินทางอะไรเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับกับงานนะคะเกี่ยวข้องกับงานนะงานเขาหรืองานคุณก็ได้ทำให้คุณสองคนนี้นะได้เจอกันนะคะมิถุนนะเป็น energy ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะมิถุนเสน่ห์หรืออะไรในตัวคุณ อืม เขาบอกว่านะคะมันเหมือนว่าเวลาที่เขานะน่าจะมีการพูดคุยหรือมีการเอ่อดิวดิวกันเวลาที่พบเจอนะคะเนี่ยนะคะเขาบอกว่า เขาบอกว่าคุณมิถุนนะคะเขาบอกว่า คือเขาอะมันจะมีมุมหนึ่งที่เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อไอเดียคำพูดความคิดเนี่ยสร้างสรรค์บรรเจิดอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าคุณอะมีมุมหลายมุมที่เขาอะรู้สึกสนใจอะไรหลายอย่างในตัวคุณนะคะ Seven of Cups เนี่ยนะเอ่อเหมือนแบบ จะบอกว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณมันก็เหมือนแบบคนที่เขาคิดไว้อะคนในฝันนะเออนึกออกปะมิถุนนะคะ มันเหมือนเขาอาจจะคิดว่าคุณจะต้องสมมุติว่าเขาถ้าเขาจะเจอคนรักนะเขาจะคิดว่า เขาจะเจอคนรักที่เป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยมิถุนแล้วคุณอ่ะก็เป็นให้เขาเห็นไหมคะเพราะว่าแมวเห็นไหมคะเออน่ารักคอเคลียร์อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะแล้วก็ Seven of Cups เนี่ยมันเหมือนแบบคนในฝันคนในจินตนาการเฮ้ยมีคนคนนี้จริงๆด้วยที่เรา ชอบนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งเข้าสังคมมีความมั่นคงมีความมั่นใจอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีอารมณ์อ่อนโยนคุณสามารถทำได้หลายอย่างอ่ะเออคุณเก่งอ่ะนะประมาณนี้ในสไตล์ที่เขาชอบนะคะ เนี่ยมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่น่าจะมั่นคงมั่นใจในตนเองแล้วน่าจะมีแบบ power ความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำการที่อยากจะสร้างครอบครัวด้วยอะไรแบบเนี้ยเขาเห็นสิ่งที่ดีๆในตัวของคุณนะหลายอย่างนะ Seven of Cups มันมีแบบมันมีความเก่งหลายอย่าง เขาเรียกว่าอะไรความฝันความจินตนาการหรือเอ่อความอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยของคุณเนี่ยนะมันอาจจะไปตรงไทป์กับเขาอะนะคะเมื่อกี้ที่มันเป็น energy ถ้วยใช่ไหมคะอืม เอ่อ The Moon อะนะคะคืออารมณ์อารมณ์ feeling ของคุณและเขาเนี่ยนะมันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเขารู้สึกเหมือนว่าละมุนอะเหมือนอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวมันเหมือนคุณอะเป็นคนที่เขาไว้วางใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเพราะว่าสี่สี่ไม้เนี่ยคือมันเป็น feeling นะหมอจะพูดถึงพลังงานนะคะนะหมายถึงคนคนนั้นมองคุณมาเนี่ยเขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยสบายใจนึกออกไหมคะเพราะว่ามันเป็น energy ที่แมวนอนหลับเนี่ยแปลว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็นบ้านและตรงเนี้ยแมวต้องรู้สึกปลอดภัยหรือตัวเขาอะรู้สึกปลอดภัยเมื่อเจอคุณไว้วางใจเออแบบเนี้ยนึกออกไหมคะเพราะว่า เวลาที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอะสมมติผู้หญิงจะรักผู้ชายสักคนหนึ่งถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ไว้วางใจผู้ชายเขาไม่อบอุ่นใจหรือไม่สบายใจไม่รู้สึกปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอะนะคะถ้าเปรียบถึงแมวแมวก็จะไม่กล้านอนหลับใช่ไหมคะถ้าเกิดสถานที่นั้นแปลกหรือไม่ใช่อะมันก็จะมีความระแวดระวังแต่อันนี้คือเขารู้สึกว่าคุณอะดูเหมือนมั่นคงนะคะในตัวตนของตนเองนะคะและก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยตามตรงไทยอะตรงไทยที่เขาคิดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูแบบว่าดูดูแบบอบอุ่นดูแบบรู้สึกปลอดภัยอ่ารู้สึกเหมือนปลอดภัยอยู่อยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะที่เขารู้สึกถึงคุณนะนะคะน่าจะน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร เอ่อสามารถสามารถเลือกหรือสามารถดูหรือคบไปได้ในในระยะยาวๆอ่ะแสดงว่ามันจะเป็น energy ของความโรแมนติกหรืออะไรด้วยที่คุณมีกับเขาอ่ะมันน่าจะสอดคล้องต้องกันพอดีอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนแบบเป็นคนมุ่งมั่นจริงจังมีความมั่นคงตั้งใจทำงานบางทีมันก็จะมี moment ที่อ่อนหวานอ่อนโยนอะไรแบบนี้นะคะที่ที่มีหลาย character ในตัวคุณอะคล้ายๆตรง type ที่เขาชอบอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น energy คล้ายๆประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า คำแนะนำจากไพ่นะคะ อืม คำแนะนำจากไพ่นะคะ ปีหน้านะ มันอาจจะแบบว่ามีการเริ่มต้น คำแนะนำจากไพ่มันเป็นเขาเหมือนเขาเหมือนอยากจะพูดว่าให้คุณน่ะนะคะ แบบว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนการเริ่มต้นการพูดคุยหรืออะไรเนี่ย มันเป็นแค่การเริ่มต้นพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือให้คุณเชื่อใจ เอ่อ ให้รู้สึกผ่อนคลายหรือรู้สึกเหมือนไม่ไม่กดดันน่ะ ไม่ได้อยากเอา มันเป็น energy ที่เหมือนแบบน่าจะยังไม่ได้ลงลงเอยในความสัมพันธ์ที่แบบเร็วขนาดนั้นนะคะ เหมือนไพ่อยากจะเตือนประมาณนี้ มันมี energy อะไรที่ เอ่อ มันมีอิทธิพลหรือมันมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องดูต้องรอสถานการณ์อะไรบางอย่าง ปีหน้ามันอาจจะเป็นการที่เรียนรู้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ให้คุณนะนะ เอ่อ รับโมเมนต์ในส่วนที่ได้นะคะ หรือให้คุณเชื่อ เชื่อใจหรือเชื่อใจกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะได้รับแบบว่าสมมุติว่าเราอะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเออปีหน้าเราคิดว่าเราจะแต่งงาน แต่ถ้ามันยังไม่ได้แต่งนะคะ ก็คือมันยังไม่ได้แต่ง แต่มันจะขึ้นอยู่กับคุณว่าความสัมพันธ์นี้ถ้ามันยากเกินไปหรือถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราสามารถเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ แต่ถ้าคนนี้มันไม่ได้เพราะมันมี Five of Swords มานะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณน่ะ นะคะ จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมเพราะว่ามันเหมือนมันมีอิทธิพลอะไรหลายอย่างที่ทำให้แบบว่ายังยังไม่รู้ว่านะในปีต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะเรากับเขาเนี่ยนะ เขาจะถอยออกไปไหมหรือเราจะถอยออกไปหรืออะไรประมาณเนี้ยให้เรารู้สึกเหมือนว่าถ้ามีใครเข้ามาคนหนึ่งอะถ้าเราทำดีที่สุดแล้วนะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะไพ่อยากแนะนำแบบเนี้ย Five of Swords มันเหมือนแบบ เราจะเป็นคนยอมแพ้ออกมาเองไหมหรือเขาจะถอยยอมแพ้ออกไปเพราะมันเหมือนมันมีอะไรหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้ขึ้น Five of Wands ด้วยนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ปีหน้าคุณกำลังจะเจอนะคะ อืมมันเหมือนเป็นแค่การเริ่มต้นนะเริ่มต้นเรียนรู้แต่มันยังอาจจะยังหมายถึงว่าไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดที่เราจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งอะนะคะถ้าหมอเช็คพลังงานทั้งปีนะที่เป็นเนื้อคู่เนี่ยนะคะน่าจะเป็น energy ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับคุณว่านะ อ่าคนของคุณจะสู้ไปกับคุณไหมหรือตัวคุณขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยว่าจะเชื่อมั่นหรือศรัทธาในความรักครั้งนี้ไหมนะคะขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยนะคะ แล้วก็นะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คดวงความรักที่เป็นสิบสองราศีเฉพาะทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยในปีหน้าอีกครั้งหนึ่งนะแต่อันนี้คือมันเป็นแบบภาพรวมนะคะเนาะของมิถุนนะนะคะ ก็อยู่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครคิดว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ของคนที่พร้อมโอนใครอยากจะจัดเลขมงคลก็โอนยอดได้เลยนะคะนะ เอาละค่ะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องหมอแจนโอนเงิน หมายเลขบัญชีกสิกรไทยตองสี่ได้นะคะหรือถ้าใครอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอยากเรียนไพ่ทาโร่นะคะกดที่ลิงก์วิดีโอได้เลยนะคะไม่ต้องคอมเมนต์ว่าอยากเรียนคือคุณกดที่ลิงก์แล้วก็สมัครนั่นแหละค่ะก็คือคุณก็ได้ฟังในคลิปวิดีโอใน YouTube นั่นแหละค่ะนะคะนะมันมีทำไว้สำเร็จรูปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมิถุนขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ